นี่ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเราดูบ้างเว้ย
หรือบ้าง ลองบ้างดิ
ไหน
ดูบ้าง
มีอะไรบ้าง
เฮ้ย
หุยโห
คนดีมากเลยอ่ะ
พี่ลิงเป็นคนทำบ้านนโมอ่ะ
เฮ้ย
ตกดึกนี่พี่นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน
พี่ลิ
ก็จะจริงๆก็ประมาณนั้นครับผม
ง พกหนังสือท่าน
พี่ทำพระเลยเหรอ
พุทธทาส
ครับ
อ่านจบแล้ว
คอมลง
โอ้โหสบาย
กี่รอบ
3-4 รอบ
โอ้โห
นี่
ถามได้หมดทายได้หมด
ถามได้หมดตอบได้หมด
อย่าเปิดดูสิ <laughs> อย่าเปิดดูสิ
เล่มนี้ ครับ กราบท่านวอท่านดูอยู่นะครับ
ครับ
ผมเป็นคนถือมาให้มันเองนะครับท่านวอฝากมา
อย่าเรียกว่ามันคนที่มีพุทธศาสนาเรียกว่าคุณครับผม
นี่เห็นไหมอ่านแล้วเปลี่ยนเลย
ผมไปที่เชียงรายแล้วท่านวอก็ให้หนังสือบอกว่าเอาไปให้ลิงด้วยนะ
อ๋อแล้วก็ไปท่านวอ ฝากให้ลิงด้วย
ก็คือจากวันนั้นให้มันมาสักประมาณ6 เดือนแล้วมันไม่เอาออกจากกระเป๋าเลยครับ
ครับ เอาจากกระเป๋าเลยนี่ครั้งแรกที่เราหยิบออกมา
ใช่ไหมครับเข้าใจไหม
เอาอย่างนี้ ไหนๆก็
เริ่มอ่านไหมล่ะ
ออกอากาศแล้วท่านวอก็ดูอยู่สัญญาตั้งแต่วันนี้กับท่านวอว่าเราจะอ่าน
อย่าเลย อย่าเดี๋ยวฟ้าผ่าไม่เอา
เราจะอ่านตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นานแล้วจะ
เวลา อีกไม่นาน
เฮ้ย
ผ่าน
เอากลับไปอ่านเดี๋ยวท่านวอท่านคืออยากให้ความรู้เข้าใจไหม
ถ้ามีอะไรอีกมีอะไรอีก มีไหม
สร้างภาพ
ไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไรพี่ก็ไม่มีอะไร
พิธีกรชายอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ไม่มีอะไร
อันนา
มี
พิธีกรที่นี่หมอชิตเป็นไงมีหนังสือทุกคน
มีหนัง
โอ้
สือ
อ่านไหมอ่านไหมนี่
มีเหมือนกัน
อ่านขั้นอยู่ไง
อะไร
แต่ออกแนว ราชายุทธจักรไม่รู้จะออกรบอะไรนักหนา
มัน
เฮ้ยอัน
อายุก็ปูน
คือเขา
นี้อ่าน
นี้แล้ว
ไม่นี่คือพี่ดูเป็นคนที่วางกลยุทธ์ทุกอย่างจะพูดอะไร
อันนี้อ่านเพราะมีขั้นมีขั้น
ไม่ได้มีกลยุทธ์บูลิมเลย
บุรี
บุรี
โกเลงโกเลง
อ๋อโกเลน
โกเลง
อันนี้อ่านเพราะว่ามีขั้น
อ๋อ
ตรงนี้ไม่มีอะไรเอามาข้างหน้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 า
มีไหมมีไหม
ทำไมแว่นตาเยอะจังเลยพี่ดู
ใช่ป่ะ
โอ้ยพี่ดู
ก็คนมีตาเยอะไง
โอ้แว่นตาพี่เพียบเลยอ่ะดูดิ
แว่นตา อันเนี้ยแว่นตาเขาใช้ประจำแต่อุปกรณ์เนี่ยในใจผมคิดว่าต้องเป็นแม็กไกเวอร์
แว่นยายแว่นยาย
แว่นยายแล้วก็เคี้ยวน้ำหมากถุยใส่หน้า
แว่นยาย
โอ้โห
ครับผม พี่
มันผุยลงมาจริง
ถุยจริง
เวลาทำเนี่ยเขาให้แสดงว่า
เอาเหรอ
จะมีเสียงว่าทุยแต่ไม่มีของ
เอาเหรอ
ของไม่ต้องมา
ผมขอไปล้างน้ำ
เข้าใจมาตลอด เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปไม่ได้
เข้าใจมาตลอดมันต้องมี
อ๋อ
เพื่อให้ไปรับ react อุตส่าห์เรียนกับหม่อมมา
โอ้โหเล่นหม่อมไหนหม่อมน้อย
หม่อมแม่
นึกว่าเรียกกับหม่อมเหยิน
แม่
โอ้
ไม่ใช่
ไอเราก็นึกว่าหม่อมน้อยมาโถเรียกอะไร
เดี๋ยวแต่พอออกมาพี่ดีดู
ครับ
เป็นช้อน
เฮ้ยเอามาทำไม
เฮ้ยนี่ได้ใช้เยอะเลย
พี่
มีดีกว่านั้นอีกนะ
มีของพี่เอง
เสิร์ฟข้าว
เขาเอามาให้
เสิร์ฟข้าวเป็นอย่างนี้ เสิร์ฟสเต็กปั๊บ
หอเปลี่ยนเป็นมีด
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
สเต็ก
เจอโจรปั๊บ
แทง
อย่าเข้ามา ถ้าเข้ามาไอ้นี่ตาย
โอเคโอเคอันนี้คื
สุดยอด
โอเค
น
โอเค
ในที่สุดเราก็ได้จ้า
ในเมื่อแกคุยของที่จะมีอาวุธลับสุดท้าย
ฮะ
ทีมงานเขาได้ ให้แกขึ้นรถมาใช่ไหม
ใช่
แล้วตรงจุดรวมพลทีมงานบอกว่าเอากระเป๋ามารวมกันใช่ไหม
ใช่
เขาหยิบมาของแกอีก3ชิ้น
อ้าว
เพื่อให้พวกผมทายว่าอันไหนเป็นของใครซึ่งผมอยากรู้มากเลย
ถ้าทายผิด
ถือกันคนละอันเลย
มา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไร
คุณท้ากับมันเองนะ
อะไรมา
เอานี้เลยคู่
มา
ไม่ใจเลยลิง
มา
ยุติธรรม
พวกแกรู้ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว
แอนดี้ใจเย็น
แอนดี้ มันถูกออกแบบมาให้ไม่เจ็บ
เอาล่ะอุปกรณ์ชิ้นนี้
ครับ
มันคือของ ใคร
เฮ้ยง่ายไปป่ะ
แน่
ง่ายไปป่ะ
ตัดไอ้นี่ทิ้งไปตัวหนึ่งเลย
ใช่
ไอ้นี่มันไม่ใช้แบบนี้
เอาทำไมอ่ะ
เพราะอันนี้มันโกนแบบจำนวนมาก
ตัดผมออกใช่ไหมตัดผมออกยัง
มีอีกวิธีหนึ่งแกล้งทำตกแล้วใครโวยวาย
เดี๋ยวมาลองมาหลายตังค์มาหลายตังค์
ดูนะเฮ้ยมันเป็นเอดมันเป็นเอดนะ
ไม่เวลาอย่างงี้ไปยืนหน้ากระจกใช่ไหมแล้วก็อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็
เฮ้ยไม่ใช่มันทำอย่างนี้
เดี๋ยว
ทำอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนนี่เฉลยยัง
มีการทำให้พวกเราหลงด้วย
มันต้อง
อะไรมันทำไงไอ้นี่มันทำไงใช้ไง
เปิดไง
ไอ้นี่เปิด ไอ้นี่หลอกเขาไม่ได้เลยโอ้ยหลอกเขาไม่ได้เลย
เฮ้ยมันอาจจะหลอกมันรู้ว่าเปิดไงแต่มันแกล้ง มันตั้งใจมาหยิบ
หรือว่าตัวนี้ใช่
มันตั้งใจมาหยิบเพื่อจะเล่นมุกว่าเปิดยังไง
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาเฉลยกันอาทิตย์หน้านะครับแล้วไงเจอกันที่นี่หมอชิตครับผม
ไอแอนดี้ไม่รู้จริงเมื่อกี้ไอแอนดี้ไม่ใช่ไอแอนดี้ไม่รู้จริง
ไม่ได้นี่โง่จริง
ผมไม่เชื่อว่าการแสดงผมเชื่อว่าโง่จริง ตัดไปหนึ่งตัดไปหนึ่งตัดไปหนึ่ง
มีการวิเคราะห์เอาไว้บอร์ด
และเดี๋ยว
เอาไว้บอร์ดไหม
เดี๋ยวกูจะหา
ถ้าเป็นตัวนี้มันจะใช้ตรงนี้
ท้ายเลย
ทายว่า
ดีเลย
ของไอ้แจ็ค
ของไอ้แจ็คครับ
เฉลยครับ
เชื่อพี่ลิงครับเฉลย ไม่ใช่หรอ
ของผมครับ
โอเค
ลิงอ่ะ โอ้ยลิงอ่ะ
ผมบอกแล้ว
ลิงมันต้องเป็นวิทยาศาสตร์ มันต้องเป็นวิทยาศาสตร์ไอ้ตรงเนี้ยอ่ะ
พี่ไม่เชื่อผม
งั้นผมไปขึ้นเขาตะเกียบ
ยังอยู่ในรายการก่อนยังอยู่ในรายการก่อนยังไม่จบนี่
หยิบมาสองอันเลย
โอเคมาอ่ะพี่อ่ะ ของพี่
ทุเรศจริงอย่างนี้เอามาเล่น เพิ่งซื้อด้วย
เดี๋ยววิเคราะห์ว่าเป็นของใครพวกคุณอย่าเพิ่ง
นี่เขาต้องหวีตอนเช้าต้องเซ็ต
ใช่อันนี้เป็นของผมเอง
ใช่ใช่ผมก็ต้องหวี
คุณเอาไปใส่ผมก็รู้ว่าของคุณสิครับ ถ้าเป็นของคนอื่นคุณจะกล้าหยิบไปใส่ไหมมันจะสกปรกไหมถ้าเป็นของไอ้นี่
พี่
คุณรีบใส่ขนาด
ผมสามคนพี่น้องกันนะครับ
ใครมันยังบอกว่ามันไม่ใช่มันมาคนเดียว
ลิงวิเคราะห์มาก่อน
ผมว่า
อันนี้
เป็นของไอ้ตัวนี้
ผมใส่ไม่ได้
มันติดผมมันติดผม
ไม่ตอนใส่ตอนที่มันเป็นจัดรายการวิทยุ
ใช่
มันก็ใช้วิธีใส่หน้า
คลื่นนั้นมันเจ๊งไปแล้ว
วิเคราะห์
คลื่นนั้นมันเจ๊งไปแล้ว
โอ้ยไม่เอาดิ
แต่จุด
หรือเราเชื่อมันดี
จุดอ่อนมันอยู่ที่อะไรรู้ป่ะ ไอแอนดี้มันรีบหยิบไปใส่เลย
ใช่
มันพยายามดึง
คนโง่อย่างมันเนี่ยมันจะทำอะไรซื่อมากเฮ้ยรีบใส่ของไอ้นี่ซะจะที่นี่ก็เป็นของ
โอ้โหโหดเลยเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นของใครตอนนี้โง่มาก
พลาดมาก
เลยเดียวเลย
ผมทายว่าอันนี้ของคุณแอนดี้และนี่ของคุณแจ็คถูกไหมครับ
โอเค
ถือ ให้เขาถือ เอาละครับและคำตอบนะครับ อันนี้
ของ
แอนดี้
เอาคืนมา
จริงเหรอจริง
เอางี้
ตีกันเอง
จบเลย
ลิงแมน
ฟาดก่อน
ให้น้องมันดูว่าเวลาเราทำอะไรเรา
ทำจริงรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งทำ ไม่เจ็บมันเป็นการแสดงครับ
ไม่เจ็บ
ครับ เสียงมันเป็นแค่การแสดงครับผม
ไม่เจ็บไม่เจ็บเราเล่นกัน
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เล่นกัน
ไม่เจ็บ
ดูพี่ดูบ้าง
พี่เนี่ยอยู่รายการเป็นพี่คนโตนี่น้อง
ไม่เคยทำอะไรน้องอยู่แล้ว
เราต้องให้น้องทำเราเราไม่ทำ
โอเคอ่ะ
ถือว่า
พี่ดูไม่
เดี๋ยวตอนแรกเห็นกลับมานึกว่าจะเอาด้านนี้ตกใจแทบตายเห็นแบบมีจับด้านนี้นี่โอ้โห
เรื่องแม่อย่าเล่นไง
ไม่ใช่คือ
ผมบอกพี่ไปแล้ว ว่าเรื่องนี้ห้ามเล่น
ไม่ก็